เรียกได้ว่างาน Paris Fashion Week 2024 ในปีนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นจริงๆ เนื่องจากภายในงานได้รวบรวมเหล่าศิลปินดาราเซเลบและอินฟลูชื่อดังมากมายจากทั่วโลกต่างพากันหลั่งไหลมารวมกันที่งานแห่งนี้โดยเฉพาะ โดยอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คงหนีไม่พ้นกับการปรากฏตัวของเจนนี่ สมาชิกสาวสุดฮอตจากวง Blackpink โดยเธอได้มาในฐานะ Ambassador ของ Chanel ด้วยสไตล์การแต่งตัวของเจนนี่ที่ก็ต้องบอกเลยว่าได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโซเชียลกันเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าสไตล์การแต่งตัวจะดูโดดเด่นและได้รับคำชื่นชมจากหลายคนมากมาย แต่ในขณะเดียวกันทางด้านบิลลี่โอแกนนักร้องศิลปินชาวไทยยุค 90 ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมของเครื่องแต่งกายที่เธอสวมใส่ โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ นับได้ว่ากลายเป็นกระแสฮือฮาว่อนโซเชียลกันเลยทีเดียว กับลุคเปิดตัวของเจนนี่ในฐานะ brand ambassador ของ Chanel ด้วยลุค No Paint โดยมาพร้อมกับชุดกางเกงขาสั้นสุดจิ๋วสีฟ้าสดใส พร้อมกับถุงน่องสีดำบางๆ ซึ่งโดดเด่นไปอีกขั้นด้วยผมสีบลอนด์สว่างที่เธอเพิ่งจะเปิดตัวพร้อมสีผมใหม่ครั้งแรกในงานนี้ โดยลุคของเจนนี่ได้เป็นที่ถูกกล่าวถึงอย่างแพร่หลาย โดยแฟนคลับฝั่งอินเตอร์ต่างก็พากันชื่นชมในความกล้าหาญและความคิดสร้างสรรค์ของเธอที่ได้เลือกดึงเอาเทรนด์แฟชั่นมาประยุกต์ใช้ได้อย่างลงตัว ซึ่งหลายคนยังสนับสนุนและมองว่าเจนนี่มีความมั่นใจ และเป็นผู้นำเทรนด์ในวงการแฟชั่น พร้อมกับยกย่องที่เธอเลือกที่จะกล้าลองสิ่งใหม่ๆ ด้วยการใช้แฟชั่นจากคอลเลกชันต่างๆ เพื่อสื่อถึงความเป็นตัวตนของตัวเองได้เป็นอย่างดี ขณะที่ทางด้านชาวเน็ตเกาหลีกลับมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป โดยมีชาวเน็ตบางคนถึงกับเปรียบเทียบกันยกใหญ่ว่าชุดของเจนนี่ไม่ต่างอะไรจากชุดชั้นใน และไม่ได้ช่วยเสริมให้ลุคของเธอดูโดดเด่นเท่าที่ควร ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมสำหรับงานแฟชั่นโชว์ในระดับนี้ พร้อมมองว่าเทรนด์แฟชั่นแบบนี้มันเริ่มเก่าและล้าหลังแล้ว โดยกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าต้องการเห็นลุคของเจนนี่ที่มีความเป็นทางการและมีสไตล์มากกว่านี้ ขณะเดียวกันศิลปินนักร้องชาวไทยรุ่นใหญ่ยุค 90 อย่างบิลลี่โอแกน ก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นสวนกระแสโซเชียล พร้อมแชร์ภาพของไอดอลสาวอย่างเจนนี่สมาชิกวง Blackpink พร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ในทำนองว่า ศิลปินยุคใหม่ใส่กางเกงในถ่ายรูปได้อย่างมั่นใจในงานปารีสแฟชั่นวีคคนเอเชียที่มีความคิดนิยมพวกผิวขาวก็ไม่ต่างอะไรจากทาสที่ไม่รู้ตัว ตัดกลับมาที่ประเทศไทย ศิลปินสาวๆต่างกำลังพากันเต้นท่าหมาจุดๆๆกันอย่างเมามัน มอบเป็นของขวัญแด่ท่านผู้ชม งานนี้เมื่อโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ผ่านบนโลกโซเชียลไปได้ไม่นาน ก็สามารถเรียกทัวร์มาจ่อเต็มโซเชียล พร้อมพุ่งตรงไปทางนักร้องรุ่นใหญ่อย่างบิลลี่โอแกนแทบไม่พักกันเลยทีเดียว ซึ่งจากความเห็นดังกล่าวนี้ก็มีทั้งชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเลย ที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์ โดยมีทั้งคอมเมนต์ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับความคิดของบิลลี่ ซึ่งในส่วนของความคิดที่เห็นด้วยนั้นก็ได้กล่าวในทำนองว่า การกระทำเหล่านี้เป็นสิ่งไม่ดีไม่งาม หวั่นเยาวชนจะเลียนแบบ ซึ่งจะนำไปสู่การทำลายจารีตและประเพณีอันงดงามของไทย ขณะที่ความเห็นจากชาวเน็ตและบลิงส่วนใหญ่ต่างก็มองอีกมุมหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยม และถือว่าเป็นสิทธิอย่างหนึ่งที่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนธรรมดาหรือว่าคนดัง ก็สามารถนำเสนอตัวตนผ่านเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายได้อย่างอิสระ ตราบใดที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนกับใคร และอยู่ภายใต้คำว่ากาลเทศะ ขณะที่ความเห็นอีกส่วนต่างก็รับไม่ได้ พร้อมมองเห็นตรงกันว่าโพสต์ดังกล่าวของศิลปินรุ่นใหญ่ท่านนี้ คือการเหยียดเพศและเหยียดเชื้อชาติ จนเรื่องราวดังกล่าวนี้ได้กระทบไปถึงหูทางฝั่งของบิลลี่โอแกน จึงทำให้โพสต์ดังกล่าวนี้ถูกลบออกไปจาก Facebook ส่วนตัวในทันที อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทางด้านบิลลี่โอแกนเองได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับการแต่งตัวของหญิงสาว เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาได้ไม่นาน เจ้าตัวได้ออกมาแชร์คลิป The Pussycat Doll นักร้องหญิงชาติตะวันตกยุค 90 พร้อมใส่แคปชั่นในเชิงวิจารณ์ทำนองเดียวกันว่า วงแรกในยุค 90 ที่นักร้องเริ่มเอาชุดชั้นในมาแต่งตัวขึ้นคอนเสิร์ต หลังจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มตกต่ำเมื่อเอาชุดระบำโป๊มาทำเป็นเรื่องปกติ นี่คือเทรนด์ที่พวกอเมริกันสร้างตามแผน ลดคุณค่าของผู้หญิงให้กลายเป็นวัตถุทางเพศ และเพิ่มบทบาทของพวก woke ในยุคนี้ ทั้งหมดคือจุดหมายลดประชากรโลกแบบหนึ่ง เมื่อก่อนไทยเราไม่มีอะไรอุบาทว์แบบนั้น การเต้นและการแต่งตัวแบบนั้น เมื่อก่อนจะอยู่ในที่ของมัน เช่นบาร์เปลื้องผ้าอาโกโก้บาร์ไม่ได้ออกมาโชว์อลังฉ่างกลางถนนแบบทุกวันนี้ สุดท้ายนี้ดราม่าสุดเดือดระหว่างบิลลี่โอแกนและเจนนี่ Blackpink ก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของมุมมองและวัฒนธรรมแฟชั่นในยุคปัจจุบัน ซึ่งก็ทำให้เกิดการถกเถียงที่หลากหลาย รวมถึงยังสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คน ได้คิดถึงการแสดงออกของศิลปินในแง่มุมที่แตกต่างกันนั่นเอง